มาจากไหนเนี่ย ไอชีวิตอยู่ครับ ไอซูวิจูไหนขอแป้งหน่อยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ทาแป้ง สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ปัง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  หนูมาจากไหนกัน
มาจากบ้านครับ แถวนี้แหละครับผม
เอาหนูต้องปะแป้งพี่ดิวด้วยอ่ะ เยอะ
พี่ผมขอรองเท้าหน่อยนะครับ ขอส่งหน้าใหม่นะ
ๆกับ อ่ะเยอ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 ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหมอลำบ้านพี่
ได้ค่ะ อาสุขสันต์สงกรานต์ค่ะ ได้เอากล้องมาเลยครับเอากล้อง นี่ นี่มา นี่นี่นี่ นี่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  เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า มา ขอบคุณครับ
นะลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืมขอบคุณครับ นะนะถ่ายรูปเหรอโอเค สองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วใส่กล้องพี่ดิวหน่อยสองนิ้วสุขสันต์สงกรานต์ ขอบคุณค่ะโอเค
กล้องกล้องแม่อยู่สายกล้องแม่
ไหนพี่ล้างมืออ่ะลูกขอล้าง เล่นน้ำจน เล่นน้ำจนแล่เหรอครับ สุขสันต์สงกรานต์นะคะตัวเล็กปีดูดิ
แค่ได้ใส่แต่ครีมกับแป้งสลับคนนะ
ตัวเล็ก เพิ่งมาถึง อ่ะ สงกรานต์ค่ะ จ้ะ ไหนกล้องไหนกล้องไหน
มามามา
อ่าไหน
อ่ากล้องคุณยายไม่มี
โอเค
โอเค
ได้เดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube แม่โอเคครับ
โอเค เห็นประจำใช้ครีมด้วย
ได้ไหน ฮะ
หนูขอฝากถ่ายนะถ่ายนะแม่เล่าอ่อนถ่ายรูปอยู่โอ้ยหลาย น้องลูกโทรศัพท์
โอเคสงกรานต์สงกรานต์ เดินกันค่ะ
พี่ดิวขอทาแป้งหน่อยค่ะ
ดิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
หล่อมาก
ขอบคุณครับ
ดิวสวัสดีครับ
เออเจอกันนะคะกับผม
เจอกันนะ เจอกันครับเจอกันค่ะ ไป โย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  สวัสดีค่ะ ทาแป้งหน่อยสุขสันต์สงกรานต์ครับ สุขสันต์สงกรานต์ เอาผู้นี้คือว่าท่านได้มีแป้ง
ทำเดียแกนะ for YouTube
สงกรานต์นะครับสงกรานต์ครับ อ่ะคนนี้ด้วย สงกรานต์ครับสงกรานต์บ้านเฮา สงกรานต์ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ปาแป้งหนะครับพี่ เอาไม่ปากกลับอ่ะพี่นี่ผมมีแป้งอ่ะ
เออ ครับ
อ่ะป่าไปแล้ว
ไอ้
อ่ะอ่ะป่า
นี่บี
นี่นี่ป่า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 นี่นี่ป่าป่าของพี่เขาป่าอ่ะป่าเลย
นี่ โอเคมา
อ่ะป่า ขอแจ๋วหัวด้วยดิ
ครับ
เอาปุโรแหละเนาะใจก็อยากจะสดถอดเสียป้าไปแล้วเนาะเอ
ครับจัด
อ
สงกรานต์ครับสองนิ้วหน่อยครับสองเออ
แม่ ป้าถ่ายรูปไปแล้วป้า ป้าป้าป้ามาป้า
ขอบคุณครับ แล้วแล้ว
ป้าดิโต ถ่ายรูปเร็ว
ครับ
มาไว้
อาครับ ตัวจริงดิวเป็นไงครับ อ้าว ขอบคุณครับ จ้า
แอมมา
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
ได้ครับ โอแม่ รวยรวย
น่ารักแน่
ครับเย้ เออ ครับ ไปพากลับนะ ใส่สงกรานต์ครับเอาละมาจากไหนมาจากไหน
ว่าจากว่าได้
อ่า อ่า อาสุขสันต์สงกรานต์หน่อยครับเออ
ขอปะแป้งพี่หน่อยดิปะแป้ง
อาปะแป้งเหรอ
ปะแป้งปะแป้ง
นี่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย ริวริวน้องริวน่ารักมากเลย สุขสันต์สงกรานต์เออ
พี่รับ
โอเคครับ เออ สุขสันต์สงกรานต์ครับ อ่า โอเค นิดนึงนิดนึง ได้ป่ะยัง โอเค
มาเพียเท่านี้
มามามา กอดหน่อยเออ ไป โอเค
น้องเดียวไง น้องเดียว
ครับ
น้องพี่จ๋าแม่เห็นแต่ใน
อ่าสุขสันต์สงกรานต์ครับแม่
ทีวี คนล่ำลือ
คนล่ำลือว่า
ล่ำลือล่ำลือ ล่ำลือลูก
คนล่ำลือว่า
เอ้ยแม่กอดเลยลูก
ขอบคุณคร
คนัล่ำลือเอ้ยคนไหลได้เจอ
บ พรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวไปอ่านวันสงกรานต์เย้
ไปไปทางนั้นทางนั้นจ้า เอาคนละข้างคนละข้าง อ้าวโทรศัพท์แม่ถ่ายแม่เลยแม่ถ่ายไม่เป็นลูก
โอเค
อ่า มาถ่ายแม่หน่อยทำไมหล่อขนาดนี้
ครับ
เอาไปตาหักจากอีหลีเราไม่เห็นตัวจริงอยู่ละเอ้ย เห็นตัวจริงเอ้ยมาอย่างไงเนี่ยเอ้ยมาอย่างไงเนี่ย
ครับ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นไปทักทายจ้า อ่าสงกรานต์นะครับ
พี่จำพวกหนูได้ไหมพวกหนูสองคนเจอกันที่
จริงเหรอ
ใช่
จำได้ เออ คร
เอ้ยคนัดังคนดังนี่คนดัง
บ เออ
คนดัง คนดังนี่เอ้ย
แม่แป๊บหนึ่งแม่ค่ะแป๊บหนึ่งแม่
น่ะ จ้า